สวัสดีจ้าทุกผู้ทุกคนเด้อข้อยลงคลิปช้ามื้อนี้ ไปเบิ่งตาเพิ่นบ่สบาย <coughs> โทษ <laughs> ไปเบิ่งตาบัดทีนี้ก็เลยมันบ่ได้อัดคลิปไว้จ้าก็เลยได้มาลงตอนแลงเอาไปอุตส่าห์เอา ก็น้องอะช่วงนี้ อ่าสิเป็นเทอมผู้ใดที่เขาเรียนพวกปีสุดท้ายเขาก็จะมักฝึกอ่าฝึกงานเนาะ น้องนี่ก็ไปฝึกงานเรียนจบปริญญาทันได้จบทันได้จบหมายถึงว่าปีสุดท้ายที่จบนะ ก็คือเลยได้ไปฝึกงาน อยู่ที่ว่าบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง เป็น มันเป็นโรงงาน แล้วน้องก็ไปเฮ็ด แล้ว บัดนี้ก็ อยู่ที่ทำงานน่ะก็มีคนมากหน้าหลายตาเนาะ ผู้บงผู้บ่าวก็หลายผัวเขาก็หลาย แล้วก็มีพี่คนหนึ่งเพิ่นเป็นหัวหน้า เป็นหัวหน้าแผนกที่สามารถที่ว่า เป็นชี้เป็นชี้ตายได้ให้คะแนนให้หยังซี้นะให้น้อง ที่หมู่ที่ไปฝึกงานอยู่นำน้องอะ ก็สิมีนำกันสองคนกับน้อง ที่ว่าอยู่แผนกนี้นะ น้องก็เฮ็ดก็ไปมาเวลาปกติซึ่งน้อง ก็หน้าตาน่ารักดี อ่าผิวสีคล้ำๆแต่ว่าเพิ่นสวยแหมหน้าเพิ่นสวยเพิ่นคล้ำซื่อ แต่ว่าผู้ดีเลยแหละหน้าตาน่ารักดีหุ่นดี ก็มีผู้บงผู้บ่าวผู้นั้นมานี่มาแซวบางเทื่อนี่ก็ได้กินน้ำฟรีได้กินข้าวฟรี ก็ มีหัวหน้าที่ว่าสิให้คะแนนชี้เป็นชี้ตายน้องได้เพิ่นก็มาชวนคุยนั่นนี่เพิ่นมาถามว่า พักอยู่กับไผ น้องก็บอกว่าน้องอยู่หอ อยู่กับหมู่อีกคนหนึ่งก็เพิ่นก็แซวประมาณว่าไม่ได้อยู่กับแฟนใช่ไหมก็บอกว่าน้องก็เลยว่าหนูไม่มีแฟนหนูไม่ได้อยู่กับแฟนเพิ่นก็ถามว่าแล้วมีแฟนไหม น้องก็เลยว่าอ่า เคยมี เคยมีแต่พอ หนูมาเรียนอยู่นี่ก็คือไม่ได้คบกันแล้วจั่งซี้เคยมีตั้งแต่เรียนม.ปลายจั่งซี้นะ ก็นั้นมาแล้วหัวหน้าคนเนี่ย เพิ่นก็จะมักมาเว้าชีวิตเพิ่นให้ฟังว่า อ่าเพิ่นน่ะแต่งงานแล้วล่ะแต่ว่า เมียเพิ่นน่ะ เป็นครู เพิ่นสิ อยู่กรุงเทพแหม แล้วก็เมียเพิ่นนี่ก็สิเป็นคนแบบว่าเจ้าระเบียบเจ้าจี้เจ้าการมีลูกนำกันสองคน น้องว่า แล้วก็ เมียนี่สิมักบ่สนใจเพิ่นเพราะว่า เมียเพิ่นนี่หลังจากที่ว่า คือเลิกงานสิเมียก็สิมักเอาเอางานเอาเอางานมาทำงานนอกเวลาแล้วก็อยู่บ้านเมียก็สิรับจ้างสอนพิเศษ ที่เวลาสิไปนั่นไปนี่กันก็บ่มีหรอกเพิ่นก็เริ่มรู้สึกว่าเมียเพิ่นน่ะบ่ได้รักเพิ่นเมียเพิ่นน่ะสนใจแต่ลูกแล้วก็เอางานเอาการเพิ่นก็บ่รู้ว่า เป็นหยังเมียเพิ่นจั่งบ่สนใจเพิ่นแล้วเพิ่นว่าพังพยายามที่ว่า เฮ็ดตัวแบบว่าเข้าหาเมียแต่ว่าเมียก็ไม่ได้สนใจจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็เลยแบบ ยังเป็นจั่งซี้ก็คือขอเว้ากับเมียว่าคันจั่งซั้นก็แบบว่าเราก็ต่างคนต่างอยู่ซะเมียก็โอเค แยกกันอยู่ต่างคนต่างอยู่คือแบบอันนี้บ่ได้ไปหาบ่ได้ไปสนใจกันเมียเพิ่นน่ะขอแต่ว่า คือพอฮอดเวลาแบบสิ้นเดือน เงินนี่คือต้องถึงถึง ก็ต้องถึงก็ต้องให้ได้จั่งซี้นะค่ารับผิดชอบค่าค่าลูกค่าหยังนี่แบบว่าอย่าให้ยาก เธอต้องแบบว่าให้ฉันทุกเดือนทุกเดือน ก็เลยเป็นโอนโอเคกัน แล้วก็เพิ่นก็เลยเว้าว่า ส่วนเรื่องว่า การกินอยู่นี่เพิ่นก็นั่นเองแล้วก็เพิ่นว่าแต่กี้เพิ่นก็ไปเที่ยวอยู่ไปเที่ยวแบบ ไปแบบว่าไปซื้อกินจั่งซี้นะทีนี้เพิ่นก็เลยแบบมีความคิดมื้อหนึ่งเพิ่นก็เลยว่าบ่เอาเพิ่นแบบว่าเคยไปสองเทื่อแล้วเพิ่นบ่ชอบ เพิ่นก็เลยใช้ชีวิตอยู่จั่งซี้นั่นมาเพิ่นก็สิเว้าว่า เพิ่นเป็นคนแบบว่ามักสวดมนต์มักเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดนั่นทำนี่กิน เพิ่นก็เลยชวนน้องว่าไปอ่าวันหยุดนี่ไปไสบ่ว่าไปกินอาหารบ้านเพิ่นนะน้องก็เลยแบบว่าแต่แรกน้องบ่ไป เพิ่นก็เลยว่าชวนหมู่ไปได้น้องก็เลยชวนหมู่ที่ว่าฝึกงานนำกันนี่ก็ไปกินอาหารเรื่อยก็สิไปกินอยู่บ้านเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิไปส่งนะกลับกับเพิ่นเพราะว่าทางที่แบบว่าอันนั้นเพิ่นเนี่ย ที่หอพักหมู่น้องอยู่นี่สิเป็นทางผ่านอันนี้เพิ่นอยู่แล้วเพิ่นก็ไปส่งก็ซึ่งบ่ไกลกัน เพิ่นก็ไปส่งเพิ่นก็เพิ่นก็ปฏิบัติตัวจั่งซี้มาตลอดบางทีอะเพิ่นก็ซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่มาให้อ่าก็น้องก็ว่าก็บ่ได้แพงก็สามสี่ร้อยจั่งซี้นะบางทีเพิ่นก็ซื้ออาหารซื้อหยังมาเพิ่นก็ว่า อั่นเห็นใจว่าเป็นนักเด็กนักศึกษาฝึกงานแล้วซึ่งฝึกงานหม้องนี้บ่ได้เงินเดือนเดะเพิ่นก็ดูแลจั่งซี้นะก็จนว่ามื้อหนึ่งน้องฝึกงานอยู่เป็นสิเป็นเทอมเนาะเพิ่นก็เลยบอกว่ามาเว้าว่าเพิ่นน่ะรักน้องอ่ามีความรู้สึกดีกับน้องรักน้อง แล้วเพิ่นก็แบบว่า อยาก อยากรับผิดชอบชีวิตน้อง คือแบบง่ายๆว่าอยากเอาน้องเป็นเมียล่ะ อยากเอาน้องเป็นแบบว่าเมียน้อย เพิ่นน่ะว่า เพิ่นจะพยายามเพิ่นอยากสิหย่ากับเมีย จนลูกที่ว่าขอให้ลูกอะ ลูกเพิ่นน่ะจบ มัธยมก่อน แล้วเพิ่นก็สิหย่ากันเป็นอันนี้เธอนี่เพิ่นก็แยกกันอยู่แล้วเพิ่นก็บ่มีความสัมพันธ์ทางกายกับเมียยามไปหาจั่งซี้เพิ่นก็ว่าไปหาแค่ลูกแล้วเพิ่นก็กลับ เพิ่นก็บ่เคยไปนอนค้างซึ่งจากระยะเวลาที่เพิ่นสารภาพว่ารักกับน้อง เพิ่นก็สิมาโทรหาน้องทุกมื้อเดะแล้วเพิ่นก็สิเปิดกล้องให้รู้ว่าเพิ่นอยู่คนเดียว เพิ่นบ่เคยมีเมียมาอยู่นำแล้วเพิ่นก็ยินดีที่ว่า ถ้าเพิ่นหย่าเนี่ยเพิ่นก็จะแบบแต่งงานกับน้อง แล้วซึ่งตอนนี้น้องทันได้มีหยังกับเพิ่นเดะ แล้วน้องก็บอกว่าพอจากนั้นมาเพิ่นก็ค่าหอค่าห้อง เพิ่นก็เริ่มให้น้องทั้งที่น้องบ่ได้ขอเพิ่นก็เอาเงินใส่ซองให้น้องเลยแหมเพิ่นก็ให้น้องอะน้องเพิ่นน่ะเพิ่นก็ให้น้องเจ็ดพันให้เจ็ดพันมาสองเทื่อแล้ว แต่ว่ายังบ่ได้มีหยังกันเดะน้องยืนยันว่ายังบ่มีหยังแล้วเพิ่นก็ น้องอะ เคยเคยบอกว่า อยากจะชวนเพิ่นน่ะไปหาพ่อแม่น้องแต่ว่าเพิ่นยังบ่พร้อมเพิ่นว่าตอนนี้เพิ่นย้านพ่อแม่น้องตำหนิว่าเพิ่นยังบ่หย่ากับผู้หญิง ให้เพิ่นหย่าก่อนแล้วเพิ่นพร้อมจะจะไปแล้วก็ ถ้าน้องก็จะมาอยู่นำเพิ่นเพิ่นก็ยินดีเพราะว่าเมียเพิ่นเพื่อพิสูจน์ให้ให้แบบว่าน้องแบบว่าบริสุทธิ์ใจว่าเมียเพิ่นบ่เคยมานอนนำเพิ่นบ่เคยมาอยู่นี่เพิ่นยินดีจะให้น้องไปอยู่นี่ ข้อยก็เลยถามอยู่ว่า น้องอายุเท่าใด โตน้องอะอายุยี่สิบจะยี่สิบเอ็ดแล้วโตผู้ชายล่ะโตผู้ชายเป็นสี่สิบ แต่ว่า ซึ่งผู้ชายเนี่ยเขาดูดีเพราะว่า คนมีเงินหน้าที่การงานดีเขากินบำรุงนั่นนี่เขาก็บ่แก่แน่นอนว่าเขาอายุสี่สิบแต่นะว่าหน้าเขาน่ะประมาณจักสามสิบ สามสิบเอ็ดหน้าเขาบ่แก่อึน้องเลยว่า ยายเขาเป็นตาป๋าเมียบ่เพราะว่า คือหนูไปกินอาหารบ้านเขาตลอดก็คือ กับหมู่หนูนี่ล่ะหนูบ่เคยไปผู้เดียวก็คือบ่เคยมีเมียว่าเขาโทรมาจักเทื่อแล้วก็กลางค่ำกลางคืนนี่เขาก็สิวิดีโอคอลกับน้องก็จนว่าก็จะนอนหลับ น้องว่าซึ่งจั่งซี้มาสองเดือนแล้ว บ่มีเหตุการณ์หยังผิดปกติซึ่งโทรศัพท์เขานี่เขาก็สามารถว่าให้น้องเช็กได้ว่าเขาบ่มีผู้ใด มันจะ ถ้าหนูตกลงแบบว่าปลงใจไปอยู่กับเขานี่เขาก็จะให้หนูหลายกว่านี้แหมก็จึงแบบว่าเขาก็จะให้หนูว่าเดือนละหมื่นห้าให้หนูใช้จ่ายแล้วก็เขาก็จะยินดีว่าจะไปหาพ่อแม่หนูถ้าหนูไปอยู่นำเขาเดะไปหาพ่อแม่หนูว่า จริงจังกับหนูบ่บ่ได้บ่ได้มาเล่นๆแหมบ่ได้ทำเล่นๆเออ แล้วก็น้องก็เลยว่ามันสิเป็นไปได้บ่ว่าเขาจะหย่ากับเมียอืม เขาสิมาอยู่กับหนูบ่หรือเขาสิตั๋วหนูซื่อๆว่าซั้นว่า อืม ถ้ายายเห็นว่าจั่งใดหนูก็สิว่าตามยายนั่นล่ะว่าซั้นเพราะว่าคิดว่ายายนี่ประสบการณ์หลายพาพะนะเพิ่นว่าจั่งซั้นแหมเออคิดว่ายายนี่จะเป็นที่ปรึกษาได้เพราะว่าน้องก็บ่กล้าเว้าให้พ่อให้แม่ฟังว่าเขามีลูกมีเมียนี่ล่ะก็บ่กล้าติดตรงนี้ล่ะแต่ว่าเขาก็ดูแลดีอืม นั่นแหละแล้วซึ่ง ข้อยก็ถามอยู่ว่าโตมีแฟนบ่น้องว่าน้องบ่มีน้องบ่มีแฟนเลยอืม นั่นแหละ ก็เลยว่ามันเป็นตาน่าเชื่อถือบ่ผู้ชายคนนี้แล้วก็ซึ่งเออ วันหยุดเทื่อก่อนน่ะ เขาอะพาน้องไปเที่ยวบ้าน บ้านป้าบ้านลุงเขา ซึ่งป้ากับลุงเขาก็ต้อนรับอย่างดีนะเขาก็แบบว่าต้อนรับขับสู่น้องดีเออแล้วเขาก็ซึ่งถามต่อหน้าน้องแล้วว่าเรื่องกับเมียนี่เป็นจั่งใดอืมบ่คืนกันแล้วแม่นบ่อิหยังซี้นะซึ่ง ตัวพี่ผู้ชายคนนั้นว่าซั่นก็ยืนยันกับแบบป้ากับลุงว่าไม่คืนกันแล้วจบกันแล้วไม่เอากันแล้วอืมว่าอันนี้น่ะคือแฟนใหม่ผมผมคบกับน้องผมเอามาให้ป้ากับลุงดูพิจารณาดูว่าผ่านไหมจั่งซี้นะแต่ว่าผมอะรักน้องเขามากจั่งซี้นะเอาหมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดคิดว่าเขาสิตั๋วบ่หรือเขาสิจริงจังอีหลีคิดว่าเขาไปกันบ่ได้แต่ว่า เขาก็เลยสิมาจริงจังกับน้องบ่คนวัยนี้อืมสี่สิบนี่กับคนยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนี่ มันจะไปกันรอดบ่หรือเขาสิมาต้มมาหลอกน้องเอาจ้ะคอมเมนต์มาให้แหน่จ้ะเอาฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แหน่จ้ะผู้ใดทันได้ซับกดซับให้แหน่เด้อจ้ะเอาขอบคุณหลายๆจ้า